สูตรทุกสูตรเป็นการคำนวณจากสถิติย้อนหลังสลากกินแบ่งรัฐบาล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยง โปรดมีสติในการตัดสินใจ
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ที่ใต้คลิปนะคะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC เจาะเลขเด่นสูตรหวยพารวยค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นสูตรเด่น10หน่วยบนสถิติ17งวดค่ะ สูตรนี้นะคะ งวดที่แล้วลงไว้ให้เลขเด่นนะคะคำนวณได้เลข5เลข6เลข0ผลการออกรางวัล3ตัวบนออก8 6 7ค่ะก็เข้าเลข6นะคะที่หลัก10บนค่ะ สูตรนี้คำนวณมานะคะสถิติ17งวดนะคะมี1งวดนะคะที่หลัก10หน่วยบนนะคะมันหลุดไปอยู่หลักร้อยนะคะ1งวดนะคะแล้วมันก็กลับมาเดินต่อค่ะ ถ้าใครสนใจสูตรเด่น10หน่วยบนนะคะลองมาดูคลิปนี้กันค่ะ สูตรการคำนวณใช้หลัก10บวกร้อยหน้าครั้งที่1นำมาบวก3บวก1บวก4นะคะงวดที่แล้วก็เข้าหลัก10บนนะคะที่แอดมินให้ดูไปเมื่อสักครู่ค่ะ เดี๋ยวคำนวณไปพร้อมกันเลยนะคะใช้3บวก0ค่ะในงวดนี้นะหลัก10คือเลข3ร้อยหน้าครั้งที่1คือเลข0เราก็ใช้3บวก0 3บวก0ได้3ค่ะสูตรช่องนี้จะไม่ซับซ้อนนะคะง่ายๆ จะได้ไม่ปวดหัวกันเนาะ3บวก3ได้6 6บวก1ได้7 7บวก4ได้11ใส่1ค่ะ6 7 1ผลการออกรางวัล3ตัวบนออก0 6 8เข้า10บนนะคะที่เลข6ต่อไปค่ะใช้6บวก5 6บวก5ได้11ค่ะนำเลข1มาบวก1บวก3ได้4 4บวก1ได้5 5บวก4ได้9 4 5 9นะคะผลการออกรางวัล3ตัวบนออก1 5 9งวดนี้เข้า10หน่วยบนเลยนะคะที่5และ9ค่ะ ต่อไปใช้5บวก7 5บวก7ได้12ค่ะนำ2มาบวก2บวก3ได้5 5บวก1ได้6 6บวก4ได้10ใส่0 5 6 0ค่ะเลขเด่นผลการออกรางวัล3ตัวบนออก308เข้า10บนนะเลข0ค่ะ ต่อไปใช้0บวก9 0บวก9ได้9นำ9มาบวก9บวก3ได้12ใส่2 2บวก1ได้3 3บวก4ได้7ค่ะเลขเด่น2 3 7ผลการออกรางวัล3ตัวบนออก5 9 7งวดนี้เข้าหน่วยบนค่ะเลข7ต่อไปใช้9บวก6นะคะ9บวก6ได้15ค่ะ นำ5มาบวก5บวก3ได้8 8บวก1ได้9 9บวก4ได้13ใส่3นะคะเลขเด่น8 9 3ผลการออกรางวัล3ตัวบนออก905ค่ะงวดนี้นะคะ หลุดจาก10หน่วยบนไปอยู่หลักร้อยนะคะเลข9ค่ะ หลังจากงวดนี้นะคะมันก็กลับมาเข้า ที่10หน่วยบนเหมือนเดิมนะคะใช้0บวก2 0บวก2ได้2ค่ะนำ2มาบวก2บวก3ได้5 5บวก1ได้6 6บวก4ได้10ใส่0เลขเด่น5 6 0ผลการออกรางวัล3ตัวบนออก8 6 7งวดนี้เข้าเลข6นะคะหลัก10บนค่ะ ทีนี้นะคะใครชื่นชอบมาดูต่อนะคะในงวดวันที่1เมษายน2565ใช้6บวก3 6บวก3ได้9ค่ะนำ9มาบวก9บวก3ได้12ใส่2 2บวก1ได้3 3บวก4ได้7เลขเด่นนะคะ10หน่วยบน ในงวดนี้นะคะคำนวณได้เลข2เลข3เลข7ค่ะ ทีนี้นะคะจะนำสูตรนี้มาเทียบชนกับสูตรเด่นบนสูตรเก่าค่ะ เด่นบนสูตรเก่านะคะ สำหรับงวดที่แล้วนะคะเลขเด่น0356ค่ะ ก็ชนกันนะคะที่เลข6 560นะคะมันก็มาออกที่เลข6ค่ะในงวดนี้นะคะ ชนกันตัวเดียวนะคะที่เลข2 10หน่วยบนนี้จะเป็นเลข2จริงหรือไม่ ก็ลองรอลุ้นไปนะคะ พร้อมกันนะคะ นี่เป็นแค่เพียงแนวทางที่นำมาฝากเพื่อนๆให้ได้พิจารณากันนะคะ สูตรทุกสูตรมีถูกมีผิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะสำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ถ้าคลิปนี้เพื่อนเห็นว่ามีประโยชน์ก็รบกวนช่วยแชร์ไปให้เพื่อนๆคนอื่นได้ดูกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ